ไทยด่าสนั่นคุณผู้ชมจีนขี่กระเป๋าเดินทางกลางถนนใหญ่นะคะตำรวจวืดเอาเรื่องหลบออกประเทศไปแล้วค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกนะว่ามันเป็นอีก item ใหม่นะที่เริ่มได้รับความสนใจจากกลุ่มคนสายท่องเที่ยวสำหรับไอกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าเนี่ยค่ะก็นอกจากจะเก็บสัมภาระในการเดินทางแล้วก็มีระบบค่ะสามารถใช้ได้เหมือนสกูตเตอร์เหมาะแก่การใช้ในสนามบินหรือว่าตามสถานีใหญ่ๆที่แบบต้องเดินไกลแต่มันก็ไม่วายคุณผู้ชมถูกนำมาใช้ในทางผิดๆแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นได้เช่นเดียวกันค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมเพจ Facebook Social Hunter สองพันยี่สิบสอง นะคะลงคลิปเหตุการณ์ค่ะชวนตกใจกลางท้องถนนใหญ่เลยนะคะคือมีหญิงรายหนึ่งค่ะขี่กระเป๋าเดินทางไฟฟ้ามาบนถนนวิภาวดีรังสิตค่ะซึ่งเป็นถนนหลายเลนคุณผู้ชมซึ่งอาจจะมีการจราจรคับคั่งชนิดที่ว่าไม่แคร์อันตรายเลยนะคะที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองแต่อย่างใดจากคลิปเผยให้เห็นภาพสาวรายหนึ่งค่ะสวมเสื้อสีดำกางเกงสีดำแล้วก็มีผ้าคาดเอวลายเสือกำลังขี่กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าสีชมพูอ่อนพร้อมกับลากกระเป๋าเดินทางสีดำใบใหญ่ไปอีกใบหนึ่งแต่ที่ความพีคนะคะคือเธอมัวแต่ก้มหน้าดูจอมือถือคาดว่าจะดูแมพคุณผู้ชมไม่ได้มองรถคันอื่นๆที่ขับมาแต่อย่างใดเลยแล้วต่อมาในหญิงสาวคนนี้ก็ขี่ไปถึงป้ายรถเมล์ตรงข้ามกับสนามบินดอนเมืองโดยหลังจากขี่ตามหลังรถเมล์ไปเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นจุดที่ถนนไม่เรียบเท่าไหร่นะคะก็เลยใช้เท้าเนี่ยเข็นเลี้ยวหนีไปทางซ้ายคล้ายๆเด็กคุณผู้ชมเคยเห็นเด็กขี่สามล้อไหมคะเอาเท้าไถๆนะก่อนจะลุกขึ้นคล่อมกระเป๋าแล้วค่อยๆลากไปชิดเลนซ้ายก่อนจะขี่ต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้สนใจอะไรเลยแล้วคลิปก็จบไปค่ะคือหลังจากคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ไปก็สร้างความทึ่งให้กับชาวเน็ตนะคะไม่คิดเลยว่าจะมีใครที่กล้ามาขี่กระเป๋าเดินทางบนถนนใหญ่ขนาดนี้หลายคนเนี่ยก็ต่างฟันธงกันเลยว่าหญิงสาวคนนี้ไม่น่าใช่คนไทยแน่นอนแต่น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวโดยฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบเพราะว่ามันอันตรายต่อทั้งตัวเขาเองแล้วก็ต่อเพื่อนร่วมท้องถนนรวมไปทั้งไม่อยากให้เกิดกรณีเลียนแบบเกิดขึ้นค่ะซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมทัวร์ลงของเราเนี่ยได้เคยนำเสนอไปแล้วนะในกรณีที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นค่ะเป็นสาวจีนนี่แหละโดนจับเลยนะคะเนื่องจากว่าขี่ไอ้เจ้ากระเป๋าเดินทางนี่แหละบนทางเท้าของญี่ปุ่นและล่าสุดคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยเพื่อเป็นการไขข้อสงสัยนะทั้งเรื่องของคนไทยหรือเปล่าแบบนี้ผิดกฎหมายไหมทางกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะชี้แจงเอาไว้บอกว่าไม่เข้าข่ายว่าเป็นรถที่ได้รับการจดทะเบียนแล้วก็สามารถนำมาใช้ในทางได้เพราะฉะนั้นผิดกฎหมายนะคะแล้วจากการติดตามตัวผู้ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยพบว่าเป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติจีนค่ะได้เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะแล้วก็คุณผู้ชมต้องบอกว่าอย่าหาทำนะคะพี่สาวจีนเนี่ยจะสร้างตำนานทุกที่ทุกประเทศทุกรูปแบบแบบนี้ไม่ได้นะคะใครที่มีเพื่อนเตือนเพื่อนเลยนะว่าอย่าทำแบบนี้มันเป็นอันตรายค่ะต่อผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นๆเขาค่ะ